หันหน้ามาทาง
ไม่เห็นหน้ามิกกี้เหรอโอ้ไม่ใช่ไม่เห็นหน้าลิโก
หันหน้ามาทางนี้นะ
โอเค
ไม่ใส่
ทีนี้เราเลือกได้ยังใครจะกล่องไหนกล่องอยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหม
อันนี้เอ้ย
โอ้ยอ่ะไม่ให้ลิโกเลือกก่อนดีกว่าเพราะว่าลิโกเป็นน้องเล็กสุดลิโกเลือกเลยลูกกล่องหนึ่งหนูเลือกเลยค่ะ
เอาเป่ายิงชุบ
ไม่เป่ายิงฉุบใคร
เอาเป่ายิงชุบจากที่ปังอิง
เป่ายิงฉุบกับพี่ปังเองโอเคเป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบเอาใหม่ยิงฉุบ
ชุบลิโกฮานะ
อ่ะลิโกชนะอ่ะลิโกเลือกอ่ะเอา
เอานี้
โอเค แล้วก็มิกกี้ทีนี้
กี่เอาอันนี้
เออปังอิงเอานี้ใช่ไหมอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไงดีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันไม่ตื่นเต้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ลิโกแกะเลยเหรอ
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
ฮะ แกะพร้อมกันเลยเหรอ
แกะพร้อมกันเลย
เอออ่ะพร้อมเลยไปพร้อมจัดเลย แกะเลยลูกโกแกะเลยค่ะ แกะเลยค่ะลูกอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหม
ฮะ
ได้ที่ไหน
โอเคมา
ว้าว
เอาการดให้หมามา
อ่ะเออโอเคมาโอเค
แกะได้ชุมด้วย
มา
เฮ้ยนี่ตาชิ
ฮะ
ได้อะไร
โอเคมีคนไม่เหมือนกันหนึ่งตัว
เฮ้ย
โอเค
ดูดิ
โอเคตาไม่เก่ง
ฮะมีแกต้องพอใจในสิ่งที่ตนมี
ได้หมีแต่อันนี้เหมือนกัน
ไหนไหน
ได้เหมือนกันเลย
ไหนเดินมาได้มันเหมือนกันเฮ้ยทำไมมันเหมือนกันน่ะมาสั่งมาจากสองเจ้าไง
เหมือนกัน
ไหนอ่ะลิไหนลิมาดูดิตาเหมือนกันไหมอุ๊ยตาเหมือนกันเลยอ่ะไหนมาดู
อันนี้ชูก็เหมือนกัน
ใช่ไหมะเราขายออกอันนึงดีไหมไหน
ป้ามันมีที่ห้อยอยู่ในนี้
อ๋อมีที่ห้อยด้วยใช่ไหม
หอยกล่องเหรอ
มีทุกกล่องนะนะกล่องอีกกล่องหนึง
นี่ไง
หนึ่งหนึ่งข้างตรงนี้ แล้วก็หนึ่งข้างตรงนี้
จะทักหาเพื่อนว่ายังไม่ได้แกะ
ทำไมไหนหันหน้ามามิ
ใส่มือได้ด้วยดูสิ เดี๋ยวเอาน้องไปโรงเรียนไหม
เอาต้องไปโรงเรียนก็ได้